สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นำภาพนกยูงสวยๆมาฝากเนาะ อยู่ในน้ำตกค่ะ น้ำตกสอยดาว ใครเคยมาเที่ยวมั้งคะ น้ำตกสอยดาวจันทบุรีค่ะ อยู่ที่อำเภอสอยดาวนะคะ น่าเที่ยวนะคะ ร่มรื่น เขาก็จะปล่อย อยู่ตามธรรมชาติเนาะ นกยูงเนาะ บางทีก็จะรำแพนอย่างสวย อันนี้จะมีเป็นบางกลุ่ม บางทีก็จะมากลุ่มใหญ่ อยู่ตามธรรมชาติค่ะ สวยงาม อยากให้ทุกคนมาเที่ยวชมเนาะ แต่ ช่วงนี้หน้าฝนน้ำก็จะเยอะหน่อยเนาะ อาจจะแบบว่าน่ากลัว อันตราย แต่ว่าฝนก็ไม่ได้เยอะมากเกินไปเนาะปีเนี้ย เที่ยวได้อยู่แหละ แต่ว่ามันอาจจะไม่สนุกเหมือนหน้าแล้งเนาะ แต่ฤดูถัดไปก็อาจจะดี ฤดูหนาวเย็นๆหน่อย ไม่ก็เป็นหน้าร้อน จะสวย จะเย็นสบาย เข้าไปในนี้ก็รู้สึกเย็นนะ ต้นไม้มันเยอะดีค่ะ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวเนาะ ถ้าใครยังไม่เคยมาเที่ยวเนาะ มีหลายชั้นด้วยนะคะ
อะไรที่คิดแล้วท้อ ก็อย่าไปคิด อะไรที่รู้แล้วทุกข์ ก็อย่าไปรู้ และอะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจ ก็อย่าไปฟัง ดังนั้น อะไรอะไรก็ตามที่มันทำให้เราไม่สบายใจ ถ้ามันปล่อยผ่านไปได้ ก็ควรปล่อย เราไม่จำเป็นต้องไปรับรู้ทุกอย่างหรอก